ถึง7ครั้ง สาวกฟังโอ้โหเฮ้ย วันหนึ่งยกโทษ7ครั้งเนี่ยนะ ทำไม่ได้มันต้องใช้ความเชื่อมากสาวกก็เลยทูลถามพระองค์ว่าขอพระองค์ขยายความเชื่อกับข้าพระองค์ด้วยเปิดดูในลูกานะครับ ในลูกาบทที่17ข้อที่5ฝ่ายอัครทูตทูลพระองค์ว่าขอพระองค์โปรดให้ความเชื่อของข้าพเจ้ามากยิ่งขึ้น อยากจะมีความเชื่อมากๆจะได้ยกโทษได้ พระเยซู ทำยังไงครับเจ้าเข้าแถวมาเดี๋ยวเราจะวางมือให้ ใช่หรือเปล่า ความเชื่อขยายขึ้นได้โดยการวางมือหรือเปล่า โอ้ยอาจารย์คันชิต ฉันอยากมีความเชื่อจังเลยตอนนี้ความเชื่อน้อยช่วยอธิษฐานให้หน่อย ผมอธิษฐานให้คุณมีความเชื่อเพิ่มขึ้นได้ไหมไม่ได้ ความเชื่อจะขยายขึ้นได้เหมือนกับกล้ามเนื้อของคุณถูกนำไปใช้ ถ้าคุณไม่ใช้ความเชื่อความเชื่อจะไม่เพิ่ม พระเยซูตรัสว่าไงครับ อ้าวเล่เข้าแถวเข้ามาเดี๋ยวเราจะวางมือและอธิษฐานให้ ใช่ไหม เปล่าเลยในข้อที่6พระองค์จึงตรัสว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง เมล็ดแค่นี้ ถ้าท่านจะมีเมล็ดแค่นี้นะ อยากจะขยายใช่ไหม ท่านก็จะสั่งต้นหม่อนนี้ได้ว่าจงถอนขึ้นออกไปปักในทะเลและมันจะฟังท่านขนาดความเชื่อไม่ได้สำคัญไปกว่าการใช้ความเชื่อถ้าคุณจะมีความเชื่อเล็กๆน้อยๆและคุณจะใช้มันโดยการกล่าวออกมาคุณจะได้ผลที่ยิ่งใหญ่ เห็นไหม ผมไม่ได้ขอความเชื่อที่มันใหญ่เท่ากับ พุงของใครบางคน <laughs> ผมขอความเชื่อขนาดแค่เล็กแค่นี้แหละแต่ถ้าผมจะสั่งปัญหา และเชื่อว่ามันจะลอยออกไปและมันลอยออกไปตามที่สั่งแค่นั้นผมก็พอใจแล้วทุกวันนี้หลายคนนะครับติดสติ๊กเกอร์ความเชื่อ มันแปะอันเบอเริ่มอยู่ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเห็นไหม ยี่ห้อเสื้อผ้าบางอันเนี่ยอันเล็กๆนะแต่ไม่รู้ระยะหลังนี้เป็นไงม้าตัวเบอเริ่มเลยเท่านี้ บางคนเมื่อก่อนติดสัญลักษณ์ความเชื่อเนี่ยอันเล็กๆเดี๋ยวนี้โอ้โหแผ่นข้างหลังปืดความเชื่อ พอปัญหาชีวิตเข้ามาเราได้รู้เลยว่าเขามีความเชื่อหรือเปล่า เราดูจากคำพูดของเขา คนที่มีความเชื่อจะไม่ต้องไปอวดกันว่าฉันมีความเชื่อใหญ่ขนาดไหนแต่เมื่อปัญหาเข้ามาแล้วคุณจะพูดกับปัญหาของคุณเองเอเมน พระเยซูบอกว่าไงครับพูดกับต้นไม้ แล้วต้นไม้จะฟังท่าน หลายคนหาว่าเราบ้า พูดกับป้ายรถเมล์พูดกับต้นไม้พูดกับแม่น้ำพูดกับท้องฟ้า พระเยซูพูดกับอะไรครับ พระองค์พูดกับท้องฟ้า พระองค์พูดกับคลื่น พระองค์พูดกับ ต้นไม้ เอเมน แล้วเราเป็นสาวกของพระองค์ไหมเราเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ไหม ผมพูดกับท้องฟ้าเป็นประจำและผมได้ตามที่ผมพูดเพราะว่าท้องฟ้ามันฟังผม ผมให้ฝนมันตกมันก็ตกผมสั่งให้มันหยุดมันก็หยุด พวกเราในห้องนี้ต่างมีประสบการณ์กันอยู่แล้วเพราะเราได้ยินคำสอนแบบนี้เราพูดกับปัญหาให้มันลอยออกไปจากชีวิตแล้วเราก็มีชัยชนะ เอเมน พี่หนุ่ยเพิ่งเล่าให้ฟังนะครับไปตรวจมาเจอก้อนก็พูดกับก้อนนั้นพระคัมภีร์บอกว่ามันจะฟังท่านเอเมนมันฟังไหมครับมันฟังหายไปเลย คุณสามารถพูดกับปัญหาของคุณได้ งั้นการที่คุณจะมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไม่ได้มาจากการที่มาเข้าแถวผมวางมือให้ แต่เป็นการที่คุณเริ่มที่จะใช้ปากของคุณพูดความเชื่อออกมาและนั่นคือบันไดขั้นที่2บันไดขั้นที่3พระคัมภีร์บอกว่า ข้าพเจ้าจึงได้รับความอุปถัมภ์ บันไดขั้นที่3คือต้องรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วย หลายคนนะครับด้วยความเย่อหยิ่งโดยไม่รู้ตัวด้วยความทรนงโดยไม่รู้ตัว ปฏิเสธความช่วยเหลือของพระเจ้า หลายคนมองโอ้ยอย่าไปยุ่งกับพระองค์เลย แค่พระองค์ช่วยให้รอดนี่ก็ลำบากแล้ว ปัญหาฉันเล็กๆน้อยๆฉันแบกไปได้พระคัมภีร์บอกไหมครับ ว่าให้เราแบกบางส่วนไว้แล้วก็ให้พระองค์ช่วยแบกไปอีกนิดหนึ่ง ถ้าเราจะถ่อมใจอย่างแท้จริงเราต้องถ่อมใจโดยการทำตามทุกเงื่อนไขในพระคัมภีร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชูคอของเราขึ้นมาเราบอกไม่ได้ฉันจะทำส่วนนี้เพราะฉันเกรงใจพระองค์ <laughs> มันเป็นความผิดของฉันฉันต้องรับผิดชอบเอง ตรงนี้เป็นการบอกว่าเราไม่พึ่งพาพระองค์อย่างแท้จริงนะครับ ใน <coughs> สดุดีนะครับคำว่าอุปถัมภ์ในที่นี้มีความหมายถึงการล้อมรอบ ปกป้อง ช่วยเหลือ ล้อมรอบ ปกป้อง และช่วยเหลือ พระเจ้าทรงล้อมรอบ โยบเอาไว้ ซาตานไม่สามารถที่จะแตะต้องโยบได้พระเจ้าต้องการที่จะล้อมรอบคุณเอาไว้เช่นเดียวกัน พระองค์ต้องการที่จะปกป้องและคอยช่วยเหลือและอีกพระนามหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระองค์เป็น องค์ผู้ช่วย พระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยพวกเราเอเมน เอาละ1เปโตรบทที่5ข้อที่6และข้อที่7นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณได้เห็น ความสัมพันธ์ ระหว่าง ความถ่อมใจกับการได้รับ ความอุปถัมภ์ความช่วยเหลือการล้อมรอบการปกป้อง และความช่วยเหลือ1เปโตรบทที่5ข้อที่6เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรคุณเคยเจอปัญหาทับถมจนรู้สึกว่าตัวเองจมดินไหม แล้วคุณต้องการให้พระเจ้ายกคุณขึ้นไหมครับ จุดเริ่มต้นคือคุณต้องถ่อมใจลงในพระหัตถ์ของพระองค์ก่อน ถ้าไม่มีการถ่อมใจจะไม่มีการยกขึ้น ถ่อมใจลงที่ไหนในพระหัตถ์ของพระองค์คุณต้องเชื่อว่าพระหัตถ์ของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณและพระองค์มีน้ำพระทัยที่จะยกชีวิตของคุณขึ้นและให้คุณเข้าไปพึ่งพิงในพระหัตถ์นั้น ถ่อมใจลง หมออาจจะบอกว่าคุณเป็นโรคที่รักษาไม่หาย และถ้าคุณเหิมเกริมคุณก็จะรับเอาความคิดที่มันขัดแย้งหรือขัดขวางการรับความรู้ของพระเจ้าเข้ามา และนั่นคือป้อมปราการของคุณ และความคิดนั้นจะบอกว่าฉันไม่มีวันหาย แต่ถ้าคุณจะถ่อมใจลง บังคับทุกความคิดเห็นที่มันขัดแย้งต่อพระวจนะแล้วจะยกพระวจนะของพระเจ้าขึ้นมาโดยการกล่าวว่าด้วยบาดแผลของพระเยซูข้าพเจ้าได้รับการรักษาแล้ว พระคริสต์ได้ทรงแบกเอาความเจ็บไข้และหอบเอาโรคทั้งสิ้นไปจากข้าพเจ้าแล้ว นี่แหละคือการถ่อมใจอย่างแท้จริงและเมื่อถึงเวลาอันควรเวลาอันควรคือเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวนี้แหละ <laughs> จำได้ไหมตอนที่พระเยซูได้เสด็จไปแล้วพบกับหญิงหลังโกงคนหนึ่ง วันที่คนเหล่านั้นไม่ต้องการให้พระเยซูรักษาที่สุดคือวันสะบาโต <laughs> และพระเยซูตรัสว่าควรหรือไม่ ที่หญิงคนนี้ที่ถูกมารพันธนาการ เขาจะหลุดพ้นจากบ่วงนี้ในวันสะบาโตในวันที่คุณไม่คาดคิดในวันที่คุณคิดว่าพระองค์จะไม่รักษา เวลาอันควรคือวันที่คุณถ่อมใจนั่นแหละ ถ่อมใจลงเมื่อไหร่ ได้รับการยกชูขึ้นมานั้น เหิมเกริมขึ้นเมื่อไหร่ ได้ดีลืมตัวเมื่อไหร่ พระเจ้าจะเป็นปฏิปักษ์กับคุณเท่านั้น ปฏิปักษ์คืออะไรครับพระองค์จะต่อต้าน เอเมน ถ้าพระเจ้าต่อต้านพระพรเข้าไหมครับ ไม่ งั้นทางที่ดีที่สุดคือให้ถ่อมใจลง ยกพระวจนะขึ้นสูงเหนือสิ่งอื่นใด ถ้าเราจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าขอให้รักษาเรื่องนี้นะ3เรื่องเอาไว้1เรื่องเพศ เรื่องเพศ ผู้รับใช้ล้มลง ต่อให้คุณมีการเจิมคุณเป่าคน <laughs> เป่าจนคนล้มลงไปนอนระเนระนาดถ้าคุณไม่รักษาเรื่องเพศเอาไว้ คุณจะหลุดจากงานรับใช้2คือเรื่องเงิน วางมือเสร็จคนหายโรคเรียกเก็บตังค์จากเขาเลย หลายคนทำแบบนี้แล้วในที่สุดตายก่อนวัยอันควร ประการที่3ความเย่อหยิ่งจองหองนี่แหละ เมื่อทำงานแล้วเกิดประสบความสำเร็จยกตัวเองขึ้นก่อนฝีมือของฉันฉันจบปริญญาเอกศาสนศาสตร์มาฉันได้มีความรู้คล่องแคล่วอธิบายได้หมดทั้งไทยกรีกฮีบรู อาราเบอิกนะ งั้นจำ3เรื่องนี้ไว้ ถ้าจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นในเวลานี้ถ้าคุณต้องการได้รับการยกขึ้นคุณจำเป็นที่จะต้องถ่อมใจของคุณลงเอเมน เอาละ ข้อที่7ครับ เราจะถ่อมใจยังไง อยู่ในข้อ7นี่แหละ จงละความกระวนกระวาย ของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่าน หลายคนพลาดความห่วงใยของพระเจ้าเพราะไม่ทำตามเงื่อนไขพระคัมภีร์บอกให้ละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ คำว่าละในที่นี้นะครับหมายถึงการเขวี้ยงออกไปไกล ถ้าคุณละไว้กับพระเจ้ามันจะไม่อยู่ที่คุณมันจะไม่เฉียดเข้ามาในความคิดของคุณ และ การละในที่นี้ยังหมายถึงการนำไปวางเอาไว้ ผมมีพระคัมภีร์นะครับ ถ้าผมนำไปวางไว้อีกที่หนึ่ง ถามว่าพระคัมภีร์ยังอยู่ที่นี่อยู่หรือเปล่า หลายคนนะครับอธิษฐานพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอละไว้กับพระองค์พออธิษฐานผ่านไป45นาทีข้าพระองค์อธิษฐานเสร็จแล้วในพระนามพระเยซูเอเมนพอลุกขึ้นกลับไป กอบเอาทุกปัญหาที่ละไว้กับพระองค์แย่งกลับคืนมาและกลับไปทุกข์ร้อนกระวนกระวายต่อ ตกลงมันอยู่ที่ไหนครับ เขวี้ยงออกไปไกลตัวไหม วางไว้กับพระองค์ไหม แล้วพระองค์จะแก้ให้ได้ไหมเขาจะมีประสบการณ์กับความห่วงใยของพระเจ้าหรือไม่ งั้นเมื่อคุณวางไว้แล้วปฏิเสธที่จะเก็บมาคิดเอเมน เอาล่ะผมขอพระคัมภีร์กลับคืนมานะ แล้วพระคัมภีร์ในภาษากรีกเพิ่มอีกคำหนึ่งเข้ามาคือทุกอย่างและทั้งสิ้น จงละ ความกระวนกระวายทุกอย่างและทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระองค์ หลายคนบอกว่าไม่อยากรบกวนพระเจ้าแต่พระเจ้าสั่งจงนี่คือคำสั่งจงละทุกอย่าง และทั้งหมดบอกคนข้างๆนะครับ พระเจ้าต้องการ รับเอา ความกระวนกระวาย ทุกอย่าง และทั้งหมด ไปจากคุณ เอเมน ชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจ
คนข้างๆอาจจะไม่สามารถรับแบบนั้นได้ด้วยซ้ำไป แต่พระเจ้าของเรามีฤทธิ์ไม่จำกัดและพระองค์สามารถทำได้แต่พระองค์จะทำไม่ได้ถ้าเราไม่ทำตามเงื่อนไขของพระองค์ถ้าอยู่ในมือเราก็ไม่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เอเมน
เอเมน
ดังนั้นคุณจะต้องถ่อมใจลงนะครับและการถ่อมก็คือการตัดสินใจเอาปัญหาทั้งหมดไปละไว้กับพระองค์ นะ ฮีบรูบทที่4ข้อที่16บอกกับเราว่าฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่ง พระคุณเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ พระเจ้าต้องการช่วยเราเมื่อไหร่10 ปีให้หลังหลังจากที่ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว หรือในขณะที่เราต้องการ ในขณะที่ต้องการจำเป็นไหมเวลาคุณไม่สบายคุณจะต้องเป็นสัก 4-5 ปีก่อนแล้วพระองค์ค่อยรักษา นะ คุณสามารถเริ่มมีอาการวันนี้แล้วหายวันนี้ได้ไหม เอเมน ทันทีที่เริ่มมีปัญหาทางการเงินคุณสามารถใช้ความเชื่อในวันนี้แล้วไม่ต้องรออีก10 ปีข้างหน้าแต่คุณสามารถได้รับความช่วยเหลือภายใน7 วันดีไหม เอเมน ในขณะที่ต้องการ ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะรับความช่วยเหลือด้วยจากพระเจ้า รับความช่วยเหลือกี่เรื่อง ทุกเรื่องทุกด้าน อย่างที่ผมบอกไปแล้วผมอยากได้น้ำหอม ถ้าผมเย่อหยิ่งผมก็คงจะบอกว่า เฮ้ยเก็บตังค์เองก็ได้ มองหาตามพื้น เดี๋ยวสะสมไม่มากเข้าก็ซื้อได้ แต่ผมตัดสินใจว่าผมจะไม่ทุกข์ร้อนไม่กระวนกระวายผมจะ พึ่งพระเจ้าในทุกเรื่อง ถ้าพระองค์ประทานพระบุตรให้แล้วพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดมาให้ร่วมกันกับพระบุตรหรือ ถามว่าน้ำหอมมีค่าแค่ไหนไม่ได้มีค่าอะไรมากนักชีวิตของพระบุตรมีค่ายิ่งกว่านั้นสักเพียงไรพระองค์ยังให้และพระองค์อยากจะดูแล และเมื่อคุณรับการดูแลจากพระองค์พระองค์ทรง มีความสุขเอเมน และคุณก็มีความสุขด้วยพระเยซูบอกจงขอแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านทั้งหลายจะมีอย่างเต็มเปี่ยมพระเจ้าต้องการให้เพราะพระองค์ต้องการให้คุณมีความสุข และเมื่อคุณมีความสุขพระเจ้าก็พอพระทัยคุณอยากให้พระเจ้าพอพระทัยไหมครับ รับจากพระองค์ แล้วจงมีความสุข แล้วพระเจ้าก็พอพระทัย เอเมน เราไปบันไดขั้นที่4ครับจะจบแล้วบันไดขั้นที่4คือคุณต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดี ดาวิดได้กล่าวไว้ว่าและจิตใจของข้าพเจ้าก็ปิติยินดียิ่ง คำว่าจิตใจในข้อนี้ก็คือหัวใจนะครับ และหัวใจในที่นี้ก็หมายถึงวิญญาณ วิญญาณของข้าพเจ้าปีติยินดียิ่ง รู้ไหมว่าคริสเตียนเนี่ย ภาพที่ถูกวาดมาบนฝาผนังคริสตจักร <laughs> ภาพที่ถูกวาดออกมาตามแหล่งสื่อต่างๆ ล้วนเป็นภาพของ คนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เศร้าโศก เดินไปไหนนี่มองหาแต่เศษตังค์ อย่างดีเต็มที่ก็ทำท่า ได้แค่นี้เป็นอย่างมาก ถ้าเรายิ้ม คนก็จะหาว่าเรา ไม่อยู่ในศีลในธรรม <laughs> ภาพของคริสเตียนถูก นำเสนอไปเป็นศาสนาจริงๆ แต่สำหรับดาวิดแล้วท่านบอกว่า หัวใจของข้าพเจ้า จะมีความปิติยินดีอย่างยิ่ง ปิติยินดีอย่างยิ่งเป็นแบบนี้หรือเปล่า?